รอยยิ้มของเธอช่างแสนงดงามแค่เพียงพริบตาใครๆก็มองตามเปลี่ยนโลกทั้งใบจากวันมืดมิดเป็นสดใส แววตาที่มองก็ทำให้ใจละลายละมุนอ่อนหวานไม่เคยพบที่ไหนหยุดหายใจอยู่ almost making me blind การแสดงความรักของเราเธอนั้นนางฟ้าไม่เคยพบเห็นไม่เคยจะเจอกับใครที่ดีกว่าเกือบทำให้ใครต่อใครต่อนั้นแทบเป็นบ้า เลยอยากจะขอร้องกับเธอสักนิดได้หรือเปล่าถ้าหากว่าไม่รบกวน โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย เดี๋ยวใครมาหลงรักและฉันเลย ต้องทำยังไงกับความกังวลที่ฉันมีกังวลกับเธอกังวลกับใครไม่แย่งเธอไม่อยากให้เธอยิ้มไม่พออยากส่งวิ่งก็คงไม่ไหวคนทั้งโลกกันทางให้ชอบเธอก็เธอจะน้อยลงน้อยลงหน่อยกว่านี้จะได้ไหมจะต้องเป็นแค่กันไปเท่าไรฉันก็จะยอมไปถ้าเธอน่ารักไปกว่านี้ฉันคงไม่ไหววันเดียววันใจของฉันมันใจพอมันกลายเป็นได้หรือไม่อยากจะขอร้องกับเธอสักนิดได้หรือเปล่า ไม่รบกวน โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย เดี๋ยวใครมาหลงรักแล้วฉันเลย หลงรักแล้วฉันเลย อยากเก็บเธอไว้เป็นของฉันเท่านั้นไม่อยากแบ่งให้ใครไม่อยากแบ่งให้ใคร เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย
เดี๋ยวใครมาหลงรักแล้วฉัน
ช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยเธอจะน่ารักน้อยลงหน่อยกว่านี้จะได้ไหมจะต้องจะเก็บจะเท่าไหร่ฉันก็จะยอมไปเธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยถ้าเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้า
ขอบคุณทุกคนนะครับที่วันนี้ทุกคน บอกว่าพื้นก็แฉะ ฝนก็ตกนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบว่า อยู่รอเรานะครับ ถึงบางคนอาจจะไม่อยู่รอแต่ว่าขอบใจที่อยู่รอศิลปินคนอื่นๆเหมือนกันนะครับ ผมก็ ขอให้ทุกคนไม่ป่วยกลับบ้านนะครับถ้ากลับบ้านไปก็ทานยาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะบอกว่ารักทุกคนถึงเราไม่รู้จักกันนะครับ แต่เรามาจอยด้วยกันก็ happy แล้วนะครับผม
ครับผม
ขอให้วันนี้คุณไม่โสดกลับไป
จากสุขภาพมาเป็นเรื่องสุขภาพใจ
ใช่ yeah you know
สุขภาพสำคัญนะฮะทุกคนสำหรับเรื่องร่างกายก็ตามหรือว่า
อะไรนะ
เม
ไหนอ่ะเป็นผีเหรอ อ๋อคนนั้นนะคนนั้น นะครับนะครับ เราเล่นหยอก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 แต่ว่าใครที่มีแฟนแล้วก็ขอกลับไปแล้วรักกับแฟนมาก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 เออ
อ่า
คนข้างหลังอยู่ไงตะกี้
อ๋อเบะแรงเหรอ
ใครเดี๋ยว
สำหรับคนที่เบะนะครับผม
รอตามมาจีบ
แฟนคลับของเราชื่อ PERSES นะครับยินดีต้อนรับทุกคน
แล้วจะบอกว่า PERSES แต่เป็นคนหน้าตาดีมากๆนะครับ
ใช่ครับผมครับผมจริง
ครับผมแล้วก็น่ารักมากๆถึงจะขี้เหงาไปหน่อยแต่ว่า เราก็พร้อมที่จะให้เธอไม่เหงาอยู่แล้ว
โอเคโอเค ต่อไปนะครับทุกคนตอนนี้น้องๆของเราก็พร้อมอยู่แล้วไหนขอเสียงให้พี่เซน
ไหนใครพร้อมจะไปอุ้มอุ้มซะบ้าง งั้นเราไปพบกับวิเซนดีกว่าครับ
Let's go.